ทำไมเวลามีคน
กูรู้วิธีขึ้น
มึงได้แล้วมันต้องมีคนมึงไม่ได้วะมึงเป็นอะไรคำสาปเหรอโดน
ที่
curse เหรอ
รู้วิธีขึ้น
โดน curse มาแล้ว
ได้ละขึ้นมาได้ละ
มาดิ
เฮ้ย
นะยอ
Nightmare ไหมทำไมเนี่ย Nightmare น่าเล่นนะ
ไม่ แค่ บททดสอบแรก มึงก็ตายหากันแทบจะหลายรอบละ
ไปเลยไปเลยไปเลยเข้ามา
เข้า เข้าเข้าเข้า
เออ
เนี่ยมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยแซนด์วิชทางไหนน่ะเอาทางนี้เอาไปเฮ้ยมืดเฉย
ทางนี้ทางนี้
มืดมีคำเตือน
ไม่อันนี้มัน
warning game contain flashlight
Game contains flashing lights and jump scares.
บอกว่าดีด นิ้วเพื่อ speedrun อะ
Chapter 2 may
เรื่องของมึง
contain disturbing and
อ้าวเมื่อกี้คุณพูดเรื่องของมึงเลยเหรอ คุณพูดกับพี่
กูมาถึงเกม
มสองเนี่ยนะ
มึงคนหา
ฮะ มึงทำยี่เหรอ
กูหมายถึงในคำเตือนเกมเว้ย
ใจเย็นใจเย็นไอ้น็อตไอ้น็อตใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ อ่ะเขาโอ้เต่าตะนุกูเป็นเต่าตะนุอีกแล้ว
มันก้มหัวไหมอ่ะ
เอาตึง
เอา ตอนนี้
เป็น เฮ้ย
ทำไมมาต้องหงด้วยวะ
มาแต่หัววัน
<laughs> มันก้มหัวทำไมวะ
เน็ตกูแปลกๆว่าตอนนี้
โอ้เต่าตะนุไอสัตว์
มันก้มหัวไหมอ่ะ
เอาเรียบร้อยมีคนแตกไปหนึ่งคน
มีคนหายแล้วหนึ่ง
เฮ้ยถ้าแตก
ไอ้ข้าวเจ้าผีข้างหลังมึงผีอยู่ข้างหลังมึงไอ้ข้าว
มาโล
โอ้ยสัตว์
เจ้าแตก
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่อย่ามาหากูผี
แตกยัง
นี่พวก
ไอ้ Thomasu อยู่ไหน Thomasu อยู่ไหน
มึงจะเล่น Nightmare ใช่ไหมล่ะ
ไม่กูเล่นปกติกันอยู่ไอ้ข้าวเจ้ามาไป ไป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 เลยไปเลย
รอมันอยู่กูรอมันอยู่ไอสัตว์
อยู่ไหนแล้ว
ไปเลยกูรอมันอยู่
ข้ามสมุทรข้ามสมุทร
ทำไมรู้สึกว่าเน็ต
มันมาหากู
มัดข้ามมาข้ามมาอ้อมมาอ้อมมา
รอมันอยู่
อย่าเพิ่งไปข้างหน้า
ไม่กลัว
รอมันอยู่ไอสัตว์
โอเคต้องอย่างนั้น
เดี๋ยวใครมีกุญแจไหมใครมีกุญแจไหม
ได้มาแล้ว เปิดแล้วด้วย
โอเคไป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 
ยังไปเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ไปทำไมเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปไปไปเลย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 เหี้ยมันมาแล้ว
ไม่ต้องกลัวเราวิ่งเร็วเท่ามันทำอะไรไม่ได้
โคตรไกลเลย
กว่า
อยู่ไหนแล้วเนี่ยเอาไม่
ไอ้มีบิวลิง
เร็ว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 เข้ามาเข้ามา
ไปกันหมดแล้ว
ไม่ทำอะไรไม่
กูหนีไปแล้วเนี่ยกูหนีไปกับอาร์ตคุงแล้ว
วิ่งอย่างเดียว
มึง
เฮ้ยมึงรอกูด้วยดิเฮ้ย
หนีทำไมไม่รออะไรกันเลยอ่ะ
ก็มึงหนีให้ไปเลยอ่ะ
บอกตอนไหน
เดี๋ยวมันก็เจอ
เร็วแรง
บอกว่าอย่าเพิ่งไป
จ้ำปล่อยไปปล่อยไปเดี๋ยวมันเจอจ้ำเดี๋ยวมันเจอจ้
เออใช่ เดี๋ยวมันเจอจ้ำ
เออใช่
ดักรอดักดักดัก
ไหนวะตรงนี้เลยเหรอ
มันจะมีเมื่อกี้กูเจอหนึ่งอันเป็นผียื่นคอมาแต่กูไม่เห็นกลัวเลย
เขาดักว่ะ โอ้จบเลยเขาดักอ่ะ
นี่กูดักรอพวกมึง
ไม่เห็น
เดี๋ยวเฮ้ยไปเลยไปเลยเดี๋ยวมึงอยากเจอจ้ำเหรอ
อ่า
ไปเลยสัตว์ไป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 ยาว
พวกมึงไปก่อนเลย เอ้าอาร์ตคงยืนนิ่งอาร์ตคงยืนนิ่งอ่ะ
อาร์ต อาร์ตน่าจะไป ทำกับข้าวให้แม่กินอยู่
เอออาร์ตคุงยืนนิ่งเหรอ
อาร์ตแตก
อาร์ตน่าจะไปทำ
ใช่เห็นด้วย
อาร์ตแตก
กับข้าว
เดี๋ยวอาร์ตก็
อาร์ตแตก
อยู่นี่อยู่นี่ทุกคนอยู่นี่ เออ
ดีนะเนี่ยเมื่อกี้กูปล่อยมือทันอ่ะไม่งั้นกูไม่เอ้ยเฮ้ยเกือบตกโอเกือบตกโอไอ้
อาร์ตไม่เดิน
ไอ้เขาเจ้าบางอ่ะอ้าอี
อาร์ตน่าจะ
ใช่เหรอ
กูจะต่อย มึงบังกูไปแกไอ้สีชมพูเต็ม
อาร์ต
ไม่เอาเลยอ่ะ
หน้า
เร็วไอ้สัตว์มา
อาร์ต มึงไปชงยาให้
สีชมพูเต็มหน้ากูเลย
มึงไปชงยาให้แม่กินมาเหรอ
เอ้ย
มาโดนเหรอ
เมื่อกี้มีคนปิดประตูใส่หน้ากูด้วยคันโยกแม่งสับลงหัวกูพอดี
เรื่องเมื่อคืนมีคนหายไปหนึ่งคนหรือเปล่า
อ้อมเสาอ้อมเสา
จบแล้วเรียบร้อยสัตว์ลูกพูดไป
อ้อมเสา
ไอ้มึงหลุดเหรอ ถ้าหลุดมึงโง่มากเลยนะ
ไม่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  ไอ้โทมัส โทมัสโทมัส โทมัสวิลสัน
อะไร นี่ต้องทำแลบอีกแล้วเหรอเนี่ย
กูวิ่งเร็วขึ้นวะ อีโง่
เฮ้ยมันไม่สนใจเลยเหรอเนี่ย
เออเดินมาเรื่อยๆมันยากง่ายไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย อย่าบัง
มันสนใจกูแทนแล้วเนี่ย
ไปปิดประตูทำไมแล้วเพื่อนมึงเข้ามึงจะเข้าได้ไงเนี่ย ไปทำแบบต่อโอ้อย่าบัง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 
ไอ้กูแตก โทมัส มึงอย่างเงียบดิกูกลัว
เอ้ยกูอยู่ไอ้สัตว์มาเร็ว
โอเคอาร์ตมาแล้ว
มันตามหลังกูมาเลยเนี่ยมันจี้กูแล้วนะ
เออไปไปเลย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 
มา บอกเลยผมเล่น
โอ้ยเหี้ยผี
มึงต้องเอาสปีดใช่ปะ
ด่านเนี่ยกูว่าน่าจะยากสุดละเนี่ยยากรองลงมาจากเขาวงกตอ่ะ เดี๋ยวกูรอตรงนี้แล้วกันนะ
กูขอกุญแจ
มันคือสปิริตไม่ใช่กุญแจ
รอเดี๋ยวกูรอทางประตูนะกูไม่ไปไหนเดี๋ยวกูกลัวหลงกูเป็นคนหลงง่าย
โอเคกูได้สปิริตละ
ฉีด
กูหลงง่ายกูรอนะ
โควิด
มาเดี๋ยวกูใส่สปิริตเองเอากูถ่ายแล้ว
เพิ่มเชื้อ ชาติ
Butterfly spirit needed to walk through this
ไปทางนั้นทางนั้น
ต้องไปทางไหน
ทางไหน
อย่า
กูดู
ทางนี้เปล่า
ตรงนั้นตันเออไม่ใช่ด้วย
ทางนี้ดิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ผ่านผ่านทางนี้ผ่าน
ฝากเก็บผีเสื้อนะ
อุ้ยเสียงอะไรวะ
อยากเจอ
เสียงใครเสียงใครมาเคาะประตูเนี่ย
จัมป์สแกร์
ก่อนในสัตว์
เอ้า
การเข้าไปเลยไม่มีอะไร
เปิดต่อหน้าต่อตาเลย
มันตายเฉพาะ
มีคนแตก
ต่อหน้าต่อตาเลย
มันตายเฉพาะคนแรก
เมื่อกี้พี่ฟิล์มแตก
ไม่มันตายเฉพาะเขามันตายเฉพาะคนแรกเขาไปดูเลย
พี่ฟิล์มแตก
มันตายเฉพาะคนแรก
พี่ฟิล์มแตกเลยเมื่อกี้ มันเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
มัดอย่าเพิ่งไป
คือ
มันเปิดไม่ได้ไม่ต้องเข้ามา
ไงกู butterfly spirit
มึงกลับมาได้แล้วกลับมาตรงพรมแดงได้ละ ตรงรูมันจะมีประตูกลับมาได้แล้ว
ได้สปิริตมาแล้วเปิดเลยปะ
มากูมีอยู่แล้ว
เปิดเลยเปิดเลยก็ได้เปิดเลยก็ได้
มาเร็วมัดเดี๋ยวเพิ่งไป
เอามา กันเดี๋ยวมากันเดี๋ยวมากันเดี๋ยว
เอ้ยเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
ทำไมอาร์ตมันเดินอยู่กับที่วะ
เปิดไม่ได้
อาร์ตหลุดไปเนี่ยไม่เอานะ
พระเจ้า สปิริตเปิดประตูไม่ได้
อาร์ต มันเดินอยู่กับที่เรียบร้อย
เอาอาร์ตไปแล้ว
เอ้ยเสียงยี่อะไร
หาย
โอ้ดูดิโอ้
เอาอ๋ออาร์ตบัสโอเค
อุตส่าห์จะได้จำอุตส่าห์จะได้จำ
อา teleportation เหรอ
อ๋อรู้ว่าอาร์ตหลุด
Teleportation
อาร์ตเอ้ยจะได้จำอยู่แล้ว
เห็นไหมเนี่ย
กูน่าจะแลกเน็ตกับอาร์ตเมื่อกี้กูใช้คาถาแลกเน็ต
พี่ฟิล์มเหมือน พี่ฟิล์มเหมือนเป็นคนกวนตีนผีอะ
คนที่ไปคนแรกคือฉันคนนี้
ยิง
Chapter 2นี่กูเล่นได้อย่างเดียวหรือไงกูเล่นได้ chapter เดียวหรือไงวะ
เออ
Am of the Forgotten เนี่ยกูวิ่งได้แล้วสัตว์
มาละมาละ
จำได้ว่าตอนนั้นกูตัดต่อ
บิ๊กเกีย อันเนี้ยเป็นจุดที่กู
เฮ้ย เขาทำให้เท็กซ์มันใหญ่ขึ้นนะ
ใช่เหรอ
ใช่มันใหญ่ขึ้น
เอาเรียบร้อยอาร์ตล่วงกูก็ล่วง
โอ้ยเมื่อกี้ได้ยินว่าหลุด พี่ฟิล์มลองเดิน
รอวันเนี่ย
เอ้ยมึงอย่าบังกูอยู่พระเจ้า
ไปตรง พี่ฟิล์มล
พระเจ้าแม่งไอ้เหี้ยกูเกือบชนอ่ะ
บัง
องเดินไปหาซามูไรหน่อยผมอยากรู้ว่ามันตายปะ
มูไรเลียวมะ
เดี๋ยวเดินให้
ไอ้ยกูลงกันชั้นแรกเลยอ่ะกูลงจากบนสุดลงมาขั้นแรกเลย
คนอื่นนะ คนอื่น หัวร้อนใช่ไหม เขามึงกดหลงทาง ไอการตกบันได
หัวร้อนโอ้โห
ตกบันไดแม่งแย่บันไดแม่งแย่กว่าเขาวงกตอีกโอ้ ไอ้เหี้ยตกอีกแล้ว
ใช่เหรอวะ
พี่ฟิล์มเดี๋ยววิ่งไปเลยนะ
มึง
ไปวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไม่ตอนนี้มันจะมีผีตัดหน้าแล้วเว้ย
ไม่เป็นไร
ไม่อยากรู้มันมี damage เปล่า
มาเลย
เดินผ่านสะพานหรือตรงนี้วะ
ตรงนี้พี่ฟิล์ม
No jump <laughs> ไม่มี
โอ้
เฮ้ยตอนนี้อาร์ตอยู่กับพวกมึงหรือเปล่าอาร์ตอยู่กับพวกมึงหรือเปล่า
jump
ไม่
ใช่ใช่
อยู่กันหมดเลย
เอออยู่
แล้วไปทางไหนต่อเนี่ย
เออมึงอยู่ไหน
ไม่รอกูอีกแล้วไอ้พวกเหี้ย
ตรงมาเรื่อยๆ
มันก็
กูจำไว้เลยนะ
มาเรื่อยๆอ่ะ มาตรงสะพานอ่ะ
เนี่ยกูเจอประตูเขียวแล้วเนี่ย
มันยากตรงไหนวะถามหน่อย
เจอประตูเขียวแล้วเนี่ย
ยาก มันยากสำหรับกูพวกกูเป็นโลโลอาโซโล
มาละ เร็วเดินมาเรื่อยมันไม่ต้องเลี้ยวไปไหน มันมีทางตรงอย่างเดียว
จำไว้ให้ดี
อ่า
บอกก่อน
อาคุณได้กล่าวว่า
กู jump scare มากูจะได้ทำใจถ้าไม่ jump scare กูจะได้ทำใจได้
ผมเป็นคนหลงทางง่ายๆแต่เวลาจำทางก็จำแม่นมาก
พี่ฟิล์มไป เดี๋ยวคุณไป take care ไอการด้วย
Take care
กูกลายเป็นโซโลแล้ว
เจอประตู
ได้สปีดหรือยัง ผมมีละ
เออ Thomasu กูเจอเอ้ยโอ้ พี่ฟิล์มอยู่ด้านหลังกูเลย โอ้กูพี่ฟิล์มผมมาแล้วครับโอ้ย
ดูเขาพูดนี่มันอะไร
กูเสียงตัวอะไรวะเสียงตัวอะไรมัน
อย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวรอคนอื่น
กูกลัวเสียงบิดบิดสุดตอนเนี้ย
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
Thomasu จัง
time-lapse
อยู่ดีไฟฉายแม่งก็ดับอ่ะมันคืออะไรวะ
เออเนี่ยมาแล้ว
ไฟฉายแม่ง
ฟิล์ม
อาร์ตอะโอเค
การ
อ่ะอ่ะ
อยากเดินหน้าจริงเหรอ
เชิญเลย
เพราะว่าเน็ตกูน่าจะกระถอกสุด
ไป ไปเลยซ้าย อาร์ตลุยแล้ว
ผมไปด้วย
คนต่างวิ่ง
อาร์ตลุยเราก็ลุยด้วย
โอ้มืดว่ะตรงนี้มืด
ก่อนวิ่ง เตอร์แรกมันเยอะกว่านี่หว่า
Thomasu ทำไมมึงเดินกระตุกวะกูเห็นมึงเดินกระตุกอ่ะ
กูเห็นมึงเดินกระตุก
ก็ไม่นี่
แล้วกูก็เห็นคนอื่นเดินกระตุกเฮ้ยกูไม่เห็นคนอื่นเดินกระตุกแต่กูเห็นมึงโดนกระตุกอีกอะ
มึงจะหันหน้าไปมาทำไมเว้ยไอ้อาร์ตหายอาร์ตหายโอ้เห็นแล้วมันนึกว่าอาร์ตเอ้ยโอ้โหไอ้ย่า
ได้ ได้ได้ ได้
กูสะดุ้งเลยเมื่อกี้
เอ้ย
กูลืมไปเลย
ลืม
เออ
น่าตกใจตรงไหนวะไม่
กูลืมไปเลยว่าตรงนี้มีอ่ะ
การพูดตกใจ
กูลืมว่าตรงนี้มีกูสะดุ้งเลย
การพูดตกใจทุก jump scare
เอ้าอาร์ตหาย
แต่ผมผู้ไม่มีอะไรที่น่าตกใจเลย
อ๋อ
ไม่ว่ามันจะเป็น jump หรือว่าไม่อ่ะมันก็ตกใจ
จำคือกระโดดนะเงี้ยแง่เออตรงนี้มีผีลืมจำได้ตรงนี้มีผีไปก่อนเลยมึงอ่ะ
โอ้โห ไ
ตรงนี้มีผี
เราไม่บอกกันเลยวะ
ไอ้คือเดิน เดี๋ยวมึงลากผีมาให้กูอีกโอ้เจริญฉลาด
ไม่ มึงเดินจ้า ท่านผู้เจริญ
อะไรผีสัตว์ อะไร อยากเจอว่ะเฮ้ย
ใครโดน
ว้าวเมื่อกี้กูเห็นแขนมึงแบบเด้งแล้วแม่งไปเด้งแล้วแม่งก็แบบ ไปเด้งกับกำแพงอ่ะ
ไม่ลบหลู่แล้ว
เอาเพื่อนฝูง
การเจอไอ้การด้วย
ว่าตรงนั้นไม่ปลอดภัยนะเดินดี
ไม่ลบหลู่แล้วสัตว์
ได้ยังโอเคไป
จะไม่ลบหลู่แล้ว
ลบหลู่สิ่งแกลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาไอ้อันนิ่งว่ะเฮ้ย
ไปเลยเอาอาร์ตนิ่งอาร์ตนิ่ง
อย่านิ่งดิ
เอาแล้ว
อาร์ต please อาร์ต please
อาเดินอยู่
อาร์ตเป็นไรเฮ้ยสลับเป็นงานกับกูเหรอ
มั่ว
เอ้ยเขาก้าวไปดิเอาไออาร์ตปกติแล้วอาร์ตปกติแล้วเอาอยู่ไหนกัน
มั่ว มั่วมั่ว ไม่ใช่ตรงนั้นตรงนั้นมันทางกินน้ำมันข้าวเย็น
มานี่เลยเนี่ย
ตรงนี้ครับพี่เอ้ยไปไหนกันหมดเอ้ย
เออ
หายจริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยว
อันนั้นเขาเยียตรงนั้นหลอนมากกูกลัวเลยหุ่นแม่งมองมึงกลัว อันนี้คือทางไปทางออกนะ
โอ้อาร์ตวาร์ป
เฮ้ยอาร์ตวะ
อาร์ตวาร์ป
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะชื่อ
เอาเว้ย
teleportation เว้ย
ไอ้นี่มันเล่นโป
เฮ้ยนี่มันเล่นโป
อาร์ตโปเยี่ยม
อาร์ตคุงโป
กินอยู่
อ่ะ อาร์ตคุงโปไอ้สัส
อาร์
ไม่ได้กูเดินนำหน้ามาก่อน
ตพูดอะไรเนี่ย
อาร์ตคุงโปเฮ้ย
จำได้ว่าตรง
โอเค
เดี๋ยวมา
นี้มีผีใช่ไหมตรงนี้มีผีอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
แป๊บนึงรอ stamina รีก่อนรอ stamina กูรีก่อน
ไอ้มา
ไอ้มาร์ทไอ้โง่ เอาไอ้มาร์ทไปไหนวะ
กูเดินมาแล้ว
เฮ้ยไอ้แร่มัดมาเดินหายไปไหนอ่ะ
ขอบคุณที่ล่อผีให้กูนะ
มึงได้สปิริตมาแล้วเหรอ
มา มากูมาแล้ว
อ้าวกะดีดีดีรอมันเดินไปฝั่งนั้นก่อนแล้ว
กูสปิริตด้วย
ฮัลโหลครับแม่
เราค่อยไป
ยืนรอมันดีจริงๆเลย
ไม่เห็น
เฮ้ยนี่ไง
อ๋อไม่เห็น
เจอมึงแล้ว
เร็วเร็วรีบเก็บ
มันอยู่
รอ
เก็บแล้วกูเก็บแล้ว
ตรงบันไดเดี๋ยวเพิ่งเดินมา
โอเค
อยู่ไหนกันเนี่ยทางเดิมใช่ไหม
เฮ้ยทำไมมึงแต่งตัว
ไอ้กูอยู่ตรงที่มีสปิริตอะ
ทำไมมึงแต่ง
มัดระวังนะ
โอ้โห
ตัว
ระวังนะทางเดิมอ่ะ
พี่ ฟิล์มคนดีว่ะรอกูด้วย
อย่าผมยังไม่ไปทำไมมึงยังไม่ทำไมมึง
โทมัสอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เอ้ย
เข้าไปข้างในแล้วเหรอ
โอเค
เอาหมามัน
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาหมามันบังไงกูเลยไม่ใส่หมวกหมา
โทมัสเดี๋ยวกูรอมึงตรงทางออกนะ มาเร็วด้วย
อีเวนมึงรอกูด้วยดิเฮ้ย
จอมแจ๋มผมมาแล้ว
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า
สักพักผีแม่งมาเด็ดหัว
พี่ฟิล์มยืนนิ่งแล้วเนี่ย
สักพักผีแม่งมาเด็ดหัวเราตอนท้าย
ไม่ได้หรอกเอ้ยโทมัสมึงไปไหน
หมามึงผิดทางแล้วเฮ้ย
ผิดทาง
ไอ้ความจำเสื่อม
เออกูไม่ได้ทำความจำเสื่อมกูแค่เผลอ
เนี่ยมา เร็ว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 
มันโก้มันไม่มีความทรงจำนั้นอยู่ในหัวต่อไป
โอ้โทมัสเราไปเร็วกว่าเดิมเยอะมากเลยอะ
โอเคตรงนี้มันโอเค
โอ้เฮียด่านนี่มันส้นตีน
เอ้ challenging
มีใครจำ
มันมาถึง
ตรงนี้มันของ
ทางได้บ้าง
challenger แล้วเว้ย
จริง
เออทำไมฟิล์มเดินอย่างนั้นโอเค
พี่ฟิล์มเขาน่าจะมีปัญหาทางอินเทอร์เน็ต
เอ้ challenger
ฟิล์มผมเล่น
บอกเลย
ไอ้
กับการ
อันนี้ของจริง
อ่ะไอ้เหี้ย
ถ้าสปิริตกันทุกคนนะตามโรงงานมานะหรือไม่ก็
เอาอาร์ตอาร์ตเดินนำแล้วอาร์ตเดินนำไปแล้ว ตามตาม
ให้พี่ฟิล์มนะครับได้แล้ว
ไอ้เหี้ยมืดอ่ะ
ตอนเนี้ย
แต่
โคตร
เมื่อกี้มันเห็นข้างหน้าเมื่อกี้เห็นผีข้างหน้า
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้ไม่เห็นผีตัดหน้าไปอ่ะ
เฮ้ยใครอยู่ข้างหลัง
โอ้
เดี๋ยวผมไปเอาสปิริตก่อน
อะเฮ้ย
พี่ฟิล์มอยู่ข้างหลังพี่ฟิล์มอยู่ข้างหลัง
ฟิล์ม
Go go
มาตรงนี้
เอาโทมัสไปไหน
ไปทางนู้นทำไมวะวัดทางนี้ใกล้กว่า
จริงผมก็ว่างั้นเหมือนกันอะ
หลบพักซะพวกหนูน้อย
หาบ้านก่อนหาบ้านหาบ้าน
หาบ้านพักซึมิน่าก่อน
ไปไหนวะนะบ้านอยู่นี่เอง
โอเคเร็วเข้า
อันนี้บ้านหลังนี้บ้านนี้ดีกว่า
พี่ฟิล์ม
ก็สปีริตอะไรไป
บ้านยังเจอบ้านยัง
เอา พามึง
โอเคได้สปิริตละ
สปิริตแล้วเหรอเร็วยังวะ
เอาไปไหนกันแล้วเนี่ย
มีคนเดียวไม่พอหรอก
เอากูหลง
แล้วมึง
เอาเจอป้าเอาเจอป้าเอาเจอป้าฮัลโหล
เร็วเก็บทุกคนเก็บ
เฮ้ยรู้สึกเราเดินเร็วเนี่ย
หลง
โอเคต่อไปก็
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เปิดประตูเข้ามา
ไปฉายไม่ติด
เข้ามา
เดี๋ยวกลับเอ้ยเสียงผีเสียงผีได้ยินเสียงผี
นี่อยู่ข้างไหน
กูโดน
เข้าห้องก่อนเข้าบ้านเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนได้ยินเสียงผี
เต่าตะนุ มึงกลับเป็นเต่าตะนุเหรอเนี่ยโอเคยัง เออ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงผี
เราต้องไปไหนต่อนะ
โอ้กูเจอจำเลยไอ้เหี้ย
ได้ยินผีเดิน ไอ้เขาเท้าแตกเหรอ
นะ เอากูไม่ได้แตกไอ้เหี้ยกูหลงแล้วตอนเนี้ย
มีฟิล์มเข้าไปในนี้มีจ้ำ
ไอ้นี่ไงกูเจออาร์ตแล้ว
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
ยืนตรงนั้น
แล้วกูก็พักไอ้ห่า
ไม่มีเหรอวะ
ไอ้กูเจออาร์ตละ
ยืนก่อน เมื่อกี้ได้ยินเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงไกลๆรอซึมหน้าเต็มทุกคน
เจออาร์ตแล้ว
เฮ้ยรีบเข้ามา
เอามาเร็ววิ่งมา
เร็ว
เนี่ยเสียงไอ้เหี้ยเสียงมันดังอ่ะ
มันวิ่งไปทางไหนมัด
โอ้เสียงเดินมันดังเลย
มันวิ่งไปทางไหน
เออมันวิ่งไปทางนั้นทางนั้น
น่าจะไปทางป่าพี่แกทางป่าที่เราผ่าน
เฮ้ยผมจำทางได้อยู่ไปเลยไปเลย
ต้องได้สปิริตไหมหรอ
ทำได้อันนี้ยังทำได้
มา เหมือนเอ้ย
ไงต่อ
จากเขาวงกตยากๆไม่ง่ายไปเลย
มาถูกแล้ว
โอ้เราคิดไปเอง
อาร์ตคุงที่เขาเป็นไรชอบเดินนำอะเขา
บ้านบ้านบ้าน
คิดไปเองเฮ้ย
เข้าจริง
กิ่งทางไม่เป็นไร
มันมาอยู่
เข้าบ้านแล้วมาแล้ว
อะไรอะ
ไอ้การ
ใครไปบ้างวะเนี่ย
วิ่งจะเป็นทำไม
ทำไมต้องเป็นกูวะ
ตาแตกไอ้เหี้ย
ใครรู้ทาง
เดี๋ยวไป
ต่อหน่อย
กูมากูเจอทางแผนที่แล้วนะเดี๋ยวกูไปดูแผนเดี๋ยวกูไปหาตรงแผนที่นะ
เออแล้วเดี๋
มันรอก่อนแป๊บนึง
ฟังเสียงก่อน
ยวต้องไปเปิด
ฟังเสียงก่อนไอ้สัตว์
เดี๋ยวต้องไปเปิดประตูก่อนค่อยไปช่วยไอ้การโอเคไหม
เดี๋ยวก่อนส่งแผนที่มาหน่อยดิ
พ่อ
มัดมีปะ
ฮะ กูต้องไปเสิร์ชหาแผนที่อีกแล้วเหรอเนี่ย
แผนที่
ไม่เลยมา
โทมัสเนี่ยมาหาที่กูเนี่ย
มาแล้ว
มาหาที่กู
มาไอ้นี่ในแชทแชทมีอยู่ในแชทแชทมีอยู่อะ
โห ไปทางนู้นว่ะแล้วมันก็ไปทางนู้น
เนี่ยของพี่หัวโล้นคนเนี้ย
อาร์ตไปไหนวะ อาร์ตหาย
รีบร้อนเกิน
อ้าวอาร์ตไปแล้วเหรอ
ชิบหายแล้วไฟฉายไม่ติด
อาร์ตไปแล้วเหรอ
อาร์ตหายไอ้สัตว์
อือฮึ
ไปเลยไหม
เดี๋ยวกูฟังก่อนกูฟังเสียงก่อน ทำนะ
เรามาผิดทางว่ะ
ใช่เหรอ
เออเราต้องลงไปข้างล่างอ่ะตอนนี้เราจะวนกลับไปป่าเดิมแล้ว
ไม่คุณเราต้องไปฝั่งนั้นไม่ใช่เหรอตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เลยเหรอ
ไม่ใช่
ไอชิบหายแล้วเผยเข้าป่า
มัน mark ยังไงวะ
พ่อกูมาพอดี
บันทึกรูปภาพ
ทำนะ มาแล้ว
ชิบหายแล้วมีแม่งบั๊กอยู่ตรงนี้
ใช่เหรอ
แค่เสียงเดินหรือเปล่า
ไม่มันบั๊กเลย
<laughs>
เพื่อ
ไหนวะไหนตัวมันวะ
ให้กูไปรอให้ไหม
โอเคมันออกแล้วมันออกไปแล้ว
โอ้โห
เมื่อกี้มันบั๊กอยู่นี่กูตกใจไม่โอ้โหมันจะมา เกือบแล้ว
แป๊บกูฟังเสียงก่อน พี่พิมจะไปเลยเหรอ
ไม่สนแล้ว
ผมยังไม่ได้ไปเสียงเลยนะ
มีอะไรให้เรา
โทมัส มีอะไรจะบอก
อะไร
อะไรวะ
กูเจอประตูสีขาว
ไม่ใช่เหรอ
เออ เอ้ย
ตรงไปให้สุดเลย
กูเจอประตูสีขาวไอ้เหี้ย
แต่มึง
ใช่แล้วกูไม่มีกุญแจ แล้วผีเสื้อกูไปแล้ว
ผีเสื้อมึง
เดี๋ยวกูถ่ายรูปไปดูกูเจอประตูกูเจอประตูเดี๋ยวกูถ่ายรูปไปดู
ตรงไปเรื่อยๆเลยมาตรงไปเรื่อยๆ
ผีเสื้อมึงบินไปแล้ว
มึงรอกูด้วยสัตว์
ผีเสื้อมันไปกับอันนั้นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มันไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ไปเลย
เข้าบ้านก่อน
เนี่ย
เออ
เข้าบ้านก่อน
เดี๋ยวแล้วกูล่ะ
ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
กูปิดเสียงแล้ว
อย่าไปเสียงดิเราต้องเปิดเสียง
เดี๋ยวแล้วกูล่ะ
เออเดี๋ยวเปิดประตูก่อนแล้วค่อยไปรับ
ตัวตรงเยอะเกินไป
อาร์ต
กูเจอประตูแล้วมาหากูตรงประตูแล้วกัน
ใครเปิดเสียงใครเปิดเสียงบอกกูด้วยว่าผีมันอยู่ทางไหน
เปิดเสียงแล้วมึง
จะไม่เปิดเสียงแล้วเหี้ย jump scare เมื่อกี้แม่งอย่างดังอ่ะ
ก็แค่ปรับเสียงลง
เนี่ยกูเจอประตูแล้ว
เนี่ยนะกูถ่ายรูปส่งไปนะ
ยังไปยังไป
กู
การ
ก่อนอื่น
เดิน
อยู่ไหนวะ
เราต้องไป
เฮ้ยทำไมรอบนี้มันเร็วอ่ะ
ตอนนี้คือ
ตาย
รอบนี้มันเร็ว
กูเกิดใหม่อ่ะเกิดใหม่แล้วเดินมาทางขวาเรื่อยๆเลยขวาเรื่อยๆขวาหรือซ้ายนี่แหละจะไม่ผิดน่าจะขวานะ เนี่ยส่งไปดูแล้วน่ะไปดูในแคทแชทอ่ะเจอทางออก
ซ้าย
ทำไมมันคนละที่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ดูดิไม่เป็นสีขาวอ่ะ
อ่ะมีสอง
แต่อันนี้มันเป็นสีเขียว
เออ
เอาอะไรเอาประตูอะไร
พี่ฟิล์ม
เดี๋ยวมึง
ไม่ไปทำอะไรอ่ะ
ไอ้การนี่ไง
กูมากูละไอ้เมื่อกี้ที่กูเจออ่ะมันคือทางเข้าไม่ใช่ทางออก กูไปทางเข้า
เอาไอ้สัตว์
มาเร็ว
นี่เหรอทางนี้เหรอ
ไอ้เขาเจ้าตัวมึงสีทองอยู่แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เลยมาแล้ว
ตัวมึงกลายเป็น
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยเสียงกูได้ยินเสียง
ตรงไหนเลี้ยวได้บ้าง
สติอะไร
ใช่เหรอ
เสียงเดิน
ไอ้เหี้ยมืดอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนเข้าบ้านก่อนปะล่ะ
เฮ้ย
ตรงไหนมีบ้านหา
มาทางนี้ป่ะ
บ้านก่อนบ้านก่อน
ทางตรงเรามีบ้าน
บ้านก่อนวิ่งหมด วิ่งหมดแล้ววิ่งหมดแล้ว
ถ้าจำไม่ผิด
โอเค
ไปเลยไปเลยไปเลยเออไม่ได้
เนี่ยบ้านเจอแล้ว
มึงเปิดเสียงเดี๋ยวเจ้า
โอ้
เข้ามาดิเออ
ว่ามึงควรเปิด
กัน
เข้าก่อน
เสียงนะ
แบบนะ
ฟิล์มวะ
โอ้โห
เสียงอยู่ใกล้ๆเลย
มันไปทางนู้นอะ
เพิ่งออกไปเพิ่งออกไปบิกิเสีย
มึงไปเลยเหรอ
ไม่กลับไปอ่ะผมไม่ออกไปละ
ไอ้กูออกแล้ว
ไปเลย
โอเคเจอบ้านอีกจำนวน1 EA
ป้านอนกลาง ป้านอนกลางกันเถอะ
ทุกคนหายไปไหนอะ
อยู่ตรงเก่ากันเหรอ
เป็นบ้านตรงนู้นอยู่
กลางฟ้า เลยป้านอนกอดข้างคืนใช่ไหม
เอา
อาร์ต
เอาอยู่นี่กันหมดเลย
จะนอนกอดหลังฟ้ากันทั้งคืน
เอาอาร์ตกูอยู่กับอาร์ตกูอ่ะ
อ๋อรู้แล้ว
กูอยู่กับอาร์ตอ่ะ
พี่ฟิล์ม
โอ้โห
แม่งตัดหน้ากูไปเลยอะ
เอาแต่พวกมึงอยู่ไหนกันอ่ะกูอยู่กับอาร์ตอ่ะ
เอออยู่ตรงบ้านเก่าเหรอ งั้น แถวนี้เอ้ยเราอยู่ตรงนี้ด้วย
เอา แล้วกูกับอาร์ตก็มากับก็มาไหนแล้วอ่ะกูกับอาร์ตมาไหนแล้วอ่ะ
เอ้าเฮ้ยปิดประตูใส่ตัวเอง
เอ้าอาร์ตเดินไปไหนอะ
อาร์ตดื้อ
กลับมาทางเดิมได้ปะ
อาร์ตดื้อ
อาร์ตกลับมาทางเดิมได้ปะ
เออ โอ้ยเสียงผีอ้าย
อย่าเดินอย่า
ตายเหรอ
ใช่ ใช่ ผีตามหลังอาร์ตไม่ได้ติดเลยเมื่อกี้
อาร์ตตายไหม
ผีแม่งตามหลังอาร์ตเลย
รอดปะ
อาร์ตทางเดิมจำได้ปะ
อาร์ตรอดมา เมื่อกี้กูเดินมาใช่ไหมแล้วผีแม่งตามหลังอาร์ตไปแล้วกูก็เดินตามผีไปแล้วกูก็เดินเลี้ยวออกมา
อาร์ตดื้อ
ไอ้ยี่ยังหลอนเลย
อาร์ตได้ยินผมไหมเนี่ย อัน
ทำไมผีมันเดินมาหากูบ่อยอย่างวะ
มันเห็น
นี่แกผีไม่ตามอาร์ตไปเลยอะ
เฮ้ยนี่ไง
เจี๊ยก
เอ้า
เจอแล้ว
ไง
แล้วอาร์ตอะ
เจออา
เอาอาร์ตมาก่อน
สงสัยกูได้ FC
อยู่นั่นแหละ
อาร์ตไปแล้วไง
ใหม่แล้ว
เอ้ยพวกเรา
อามาดิ
เดี๋ยวก่อนพวกเราอยู่นี่เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มไปเด็ดอาร์ตมาก่อน
เด็ดอาร์ตเลยเหรอ
เมื่อกี้ อาร์ตโดนผีลูก
ไม่กูรู้ทางเว้ยแต่ประเด็นคือผีมันตามแต่กูอย่างเงี้ย
เมื่อกี้แบบกูอยู่ข้างหลังผีเลยนะผีไม่ตามอ่ะ ผีไม่ตามอาร์ตอะแล้วว่าอาร์ตน่ากิน
เสื้อพิซซ่าน่ากินดีนะเพื่อน
เสื้อนั้นน่ากินดีมาก
เพิ่งจะตายได้
ไม่มันน่าจะบอกว่าเฮ้ยเมียเรื่องนี้น่าดูดีว่ะขอดูหน่อย
เอาอาร์ตหาย อาร์ตอยู่ไหน
ส่วนมากกูเห็นอ่ะประมาณ60%เป็นรูปอสุนา
อาร์ตหายไปไหนอะ
นี่ไงการอยู่เนี่ยการอยู่เนี่ยี
ตอนผ
ฟังเสียงผีไปมึงปิดดิเฮ้ย
โดนผีไล่
อาร์ต
ไม่ยังไม่มีเสียงเดิน
อาร์ต
โอเคมันมาแล้ว
มีแล้วมีแล้วกูได้ยินแล้ว
ค่ะ
กูได้ยินเสียงละ
ไปนู่นไปนู่นไปทางนู้น
อาร์ตอยู่ไหนอะ
พระเจ้าเปิดเสียงยังเปิดเสียงยัง
อาร์ตอยู่ไหนวะ
ได้ยินเสียงละกูได้ยินเสียงละเสียงเดินแม่งไอ้เหี้ยโคตรปัญโคตร
มา
กัน
หลอนไอ้มา
มาอย่า มาแล้ว
กูกลับมานานแล้ว
โอ้ยเหี้ยเสียง
แล้วอาร์ตอยู่ไหน
ติด ไอ้มาทำอะไร
อย่าไอ้
ล่อ
ไอ้มากลับมาก่อนไอ้มากลับมาก่อน
มึงอย่า
กูล่อ
ไอ้มากลับมาก่อน ทางไหนทางไหน
อย่าปิดประตูอย่าปิดประตูอย่าแม้แต่จะคิด
อาร์ตหายไปอ่ะหาอาร์ตไม่เจอ
เขา ตั้งความไว้ก่อนเดี๋ยวมัดเข้าไม่ได้เดี๋ยวมันบังไอ้มัด
หายอ่ะ
มันกลับมาแล้ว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 
มึงได้ยินยัง
เจ็บไอ้สัส
มันกลับมาแล้วกูบอกว่ามันกลับมาแล้วไม่ยอมเข้ากันนะ
ไม่กูเข้ามานานแล้วเนี่ย
ค่ะ
เมื่อกี้กูเห็นนะกูเลียกูร้องต้องนานไม่ยอมมา
จ่ายค่าน้ำอ่ะ
จากค่าน้ำ
ใคร แต่ นะ
เฮ้ยเขาได้ยินนะเว้ย
ได้ยินเสียงผีเหรอ
โอ้ไม่ผีไม่
ได้ยินเสียง
เนี่ย
ลืมจิตสัมผัสอ่ะอ้าว
พี่ใคร
นี่ไงเจอฟิล์ม
ไม่เจอ
อ้าว
ฟิล์มเดอะอาร์ต
อาร์ต อาร์ตไม่ได้อยู่จุดเกิด
แล้ว
พี่ฟิล์มไม่ได้เด็ดอาร์ตเอาไว้อ่ะ
อาร์ตแตก
อาร์ต
อาร์ตอยู่ไหน
อาร์ตอยู่ไหนอาร์ตตอบ
อาร์ตเจอผีป่ะตรงนั้น
อาร์ตดื้ออ่ะอาร์ตไม่อยู่นิ่งๆอ่ะ
อาร์ตอยู่ไหนล่ะ
เรียกง่ายๆเหมือนอาร์ตสุอาร์ตดื้ออ่ะอาร์ตไม่อยู่นิ่งๆอ่ะ
ผมกำลังวิ่งไปป่า
อาร์ตดื้อ
ผมกำลังวิ่งไปป่าสปิริตอะ
อ๋อ
ป่าบอ
แต่สปิริตมันเปิดไปแล้วมันเปิดประตูไปแล้ว
ป่าสปิริตเหรอ
เอองั้นพวกเราต้องรอตรงนี้ไล่จะไปไหน
เอาพี่ฟิล์ม เอาฟิล์ม
จะไปไหน
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
ตามมาทำไมวะเนี่ย
มาแล้ว
อุ้ยมาจริง
เสียงเสียงเสียงโอ้จ้าเสียง จ้า เห็นที่ฟิล์มวิ่งออกไปก็เลยวิ่งตาม
อาร์ต
อย่าวิ่งพี่ฟิล์มอย่าวิ่ง
ตายแล้วก็บอกนะอาร์ต
โอ้โหเสียงโอ้เอ้ยมันกลับมาเลยนะ โอ้โหเสียงไม่
เสียงแม่งโคตรน่ารักเลย
หน้าแม่มึงอะ
ผีเกมนี้น่ารัก
เด็กไม่รู้เนี่ย คนขับรอดไหมอ่ะ
ทำไมผีมันวนตรงนี้วะ
ผีตรงไหนผีนั่นผีไอ้
แบบมันวนเลยเหรอ
อาร์ตอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อันนี้ใช่ตรง เขาจะ อาร์ตเปิดอาร์ตมัน วาดเส้นขาวๆไว้ที่มัน มาตรงนี้บ่อยอ่ะน่าจะเป็นตรงนั้นนะที่สีขาวๆอ่ะ
ไอ้วะ
อาร์ตเอาอาร์ตบอกตรงนี้ผีมีโอกาส
ว้า
แม่
โดนผีปาด หลัง
โอ้โห
กูแตก
ไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่าไป
เอ้ากูเข้ามาแล้วกูแตกได้ไงอ่ะ
เขาเจ้าผิดทาง
ไอ้ข้างหลังอาร์ตอาร์ตข้างหลังอาร์ตข้างหลัง
เฮ้ย
เดี๋ยว
เพื่อน
เฮ้ย
พระเจ้าไปไหน
โอ้
เฮ้ย
กูเจออาร์ตแล้ว
แป๊บ
โอ้
การด้วยการไปแลนเทิร์นเลย
โอ้มี สหายเอ้าเราอยู่กันสามคนเราอยู่กันเยอะสุด ถ้าเกิดเราอยู่ถ้าเกิดฝั่งไหนเยอะสุดแปลว่าฝั่งนั้นคือฝ่าถูกต้องตอนนี้
ไปหาเดี๋ยวไปหา
Thomasu กับพี่กับพวกมึงหลงแล้วเว้ยเพราะเราอยู่กันสามคนเราอยู่กันเยอะ เอาอาร์ตนิ่ง อาร์ตนิ่ง
อาร์ตหลุด
อาร์ตนิ่งไงไอ้ข้าเจ้าไป safe zone ก่อนไปโอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
คนดี
อะไรไงกันเนี่ย
เราเจอได้ไงเนี่ย
คือมาจำทาง
เจอได้ไงนะเมื่อกี้อาร์ตนิ่งตกใจหมดเลย
ไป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 
อาร์ตแน่ใจเหรอ
อาร์ตแน่ใจดิ
ปาฏิหาริย์
ดาบข้างหลังของอาร์ตมันไม่ได้ช่วย
อาร์ตแน่ใจดิ
อาร์ตรู้ไหมอาร์ตเขามี เขาแน่ใจเพราะว่าดาบข้างหลังของเขาเพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ขายดาบเจ้าซะ ขายดาบเจ้าซะ
ดาบนั้นราคา150 Robux
อาร์ตใส่แต่งชุดเหมือนเนี่ยเหมือนเป็นครีดอ่ะ
โอเคเจอบ้านแล้ว อ่านเข้ามากูฟังเพลงแรป
เหมือน เพื่อนแม่แล้วเป็นครีดอ่ะ
ตามีหน้าเต็มแล้วบอกด้วย
มันคือชื่อสลักพิทักษ์
เปิดเพิ่มอยู่
มาแล้ว
พิทักษ์อนิเมล
เฮ้ยผีมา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 
ไปทางไหนไปทางไหน
ไปนู่นเลย
ลากมันกลับมาทำไมเล่า
โอ้ยคลิปนี้มันจะฮากว่าคลิปอื่น
รอก่อน
เกือบโดนผีปาดหลังเลย
มีใครพร้อมบ้างตอนเนี้ย
อาร์ตมึงว่าไหมว่าคลิปนี้มันจะฮากว่าคลิปอื่น
เออ
เออ
โอ้เสียงไอ้เหี้ยยาเสียงมันมา
อย่าปิดประตูดิเฮ้ย
หายไปแล้วโอ้ยเอา
ใครแม่งปิดวะเฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
ฆ่าคนมีสมองเหรอ
อุ้ย
ไม่
อย่าคิดกัน
เฮ้ย โอ้
ใครเกือบฆ่าคนมีมันสมอง
มาไล่จัดเลย
โอ้
ไอ้เขาจ้าไปรอดิ
ไปล่อ
เอา
ไปล่อ
เพราะว่ามึง skin เรืองแสงไงเพราะว่ามึงตายบ่อย
เฮ้ย
ไปล่อไปล่อ น้ำตรงน้ำมัน
เรากดไปกันแล้ว
ผีมาผีมาผีมา
เฮ้ยใช่เหรอ
ยังยังไม่มาเร็ว
เสียงอ่ะไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงบั๊กหรือเปล่า
ไปไป
กลับมากลับมากลับมา
เร็วมา
เลยไปไปไปหาบ้านแถวนี้ก่อน
ไม่ต้องพักแล้วไปเลย
ไม่ต้องพังแล้วไปเลย
แน่ใจเหรอ
สักพักผีแม่งเดิน
เฮ้ย stamina กูหมดเลยฮะ
สักพักผีแม่ง
ถ้าผีสปอนข้างหน้านี่ฮากว่าเดิมนะ
สักพักผีแม่งเดินสวนกลับมา
เดี๋ยว stamina หมด
เออมา
ไอ้เนี่ยเจอบ้านแล้วพักก่อน
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งไม่ใช่คนหลายคนที่วิ่งได้
โอเค
โอ้โห
เฮ้ยอย่าวิ่ง
โอ้
Finally
ยตอนไหน
อย่า
finally
วะ
วิ่ง
อาอย่าพึ่งเราต้องเห็นด้วยกัน
อย่าวิ่ง เราต้องเห็นด้วยกัน
โอ้โห
Holy fucking shit is the dinosaur
การ นี่มันครั้งแรกที่มึงเห็นหรือเปล่าหรือมึงเห็นนานแล้ว
is a fun
ไดโนเสาร์
ว่าเออ
โอ้ย
อ๋อเทพอ่ะ อ้าว
จบละ
Listen.